สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องKunTa Channel เย้วันนี้เรากลับมาพบกับการเปิด Art Toy Box Set กันอีกแล้วค่ะ เปิด Box Set ของน้อง Dimoo กันนะคะ เป็นซีรีส์ที่มันมีมาตั้งนานแล้วนะทุกคน แต่ว่าเราเพิ่งได้น้องมาเราก็เลยจะมาทำการเปิด ก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้ตัว Secret หรือเปล่า คลิปนี้มาลุ้น Secret อย่างเดียวเลยนะ ก็มาดูกันเลยจึงซีรีส์ที่เราจะมาเปิดในวันนี้ก็คือ No One's Gonna Sleep Tonight นะคะ เป็นเกี่ยวกับคืนนี้ไม่มีใครหลับไม่มีใครนอนอะไรประมาณนี้นะ ซีรีส์นี้มันจะเกี่ยวกับน้องคนนี้นะคะ น้อง Dimoo ได้ไปผจญภัยแบบว่าพายเรือจะเงียวจะเงียวไปเจอปราสาทหลังหนึ่งนะคะ ด้วยความอยากรู้อยากลองน้องก็เลยทำการเข้าไปในปราสาทนั้น แล้วก็ไปเจอกับน้อง character ต่างๆใน box set นี้นะคะ จะมีน้อง character อะไรบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ แล้วเราก็ไปหาน้อง secret ในปราสาทหลังนั้นกันด้วย พร้อมแล้วก็ไปเริ่มเปิดกล่องกันเลยค่ะ นี่ได้มาแล้วน้อง Dimoo ทั้งหมดนี้ก็จะมี 12 ตัวเนาะ จะมีน้อง secret อยู่ในกล่องนี้หรือเปล่า เราเป่าคาถากันก่อนว่า คลิปนี้ขอให้น้อง Dimoo คนนี้ได้ secret นะ จริงๆที่มาเปิดกล่องเนี้ย เพราะว่าช่วงเนี้ยเราคลั่งกับการดูเกี่ยวกับอะไรผีๆนะ น้องซีรีส์คนเนี้ยมันก็เป็นเกี่ยวกับวิญญาณหรืออะไรต่างๆ ที่มันแบบตัวละครที่มันมีความน่ากลัว แต่ว่าเขาทำออกมาน่ารักนะทุกคน เริ่มเปิดกล่องกันเลยดีกว่า เราจะเปิดเป็นวงกลมนี่กล่องแรก น้องคนนี้มีความแบบไม่ได้เบาหรือไม่ได้หนักจนเกินไปนะ เปิดข้างหลังส่วนใหญ่จากที่เปิดมาแล้วพ็อปมันจะอยู่ข้างใต้นะทุกคนเวลาหยิบเราต้องระวังนิดนึง แต่ไม่รู้ว่าของตัวนี้จะมีพ็อปหรือเปล่านะ อุ้ยซองน่ารักจัง มันแบบว่า มันดูดีมันเป็นสีฟ้า ก็แกะเลยตัวแรกนะ น้องคือตัวเซอร์บิลัสนะคะ นี่ตัวแรกของเราได้น้องคนนี้มา น้องคือตำนานเกี่ยวกับหมาสามหัวนะคะ ตรงข้างหน้านี้ก็คือเป็นหมาหนึ่งตัว แล้วเขาก็มีพ็อปด้วยนะทุกคน พ็อปของเขาก็คือน้องหมาอีกสองหัวนะคะ รวมกับน้องตัวข้างบนเป็นสามหัวนะคะ น้องหมาสามหัวผู้เข้าประตูนรกนะทุกคน อันนี้เป็นตำนานที่เราได้หามา ต่อไปมาตัวที่สองเราจะได้น้องตำนานอะไรได้น้องผีคนไหน เราหยิบแล้วเราก็แกะเลยเราแบบไม่คำเราไปไวแบบรวดเร็วว้าวที่สองของเราได้เป็นน้องมามีน้องพันผ้าไม่ได้พันเยอะพันแค่เหมือนเป็นชุดของน้องสวยๆแล้วก็พันที่หน้านิดหน่อยนะคะ น้องน่าจะอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย น้องนั่งอยู่บนชักโครกนะทุกคน ตัวที่สามกันเลยไปอย่างว่องไวได้เป็นน้อง Ghost Catcher นะคะ น้องไปตามล่าจับผีเหมือนกันนะทุกคน น้อง Dimoo คนนี้น่าจะเป็นคนเหมือนกับเด็กน้อยที่ไปผจญภัยนะ มีพ็อปนะ นี่สามชิ้นก็คือมีน้องตะข่ายหนึ่งนะ แล้วก็มีน้องหมาป่าผี นี่ตัวกระจิ้วเดียวแล้วก็อันนี้คือ คนนี้คืออะไรอ๋อ น้องคือหน้าแมวทุกคน น้องเขียวๆไอ้ข้างหลังนี้น่าจะเป็นน้ำยาจับผีนะ จับผีน้อย น้องหมาน้องแมวนะ นี่ ก็ได้เป็นแบบนี้ ดูสิ น่ารักเนาะ เราไปต่อกันตัวที่สี่ตัวเล็กจิ๋วกันมากเลยอ่ะเห็นไหมอุ๊ย อุ๊ย สวย สวยอ่ะ ได้เป็นน้อง Little Devil นะทุกคน สวยอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบตรงสีตรงเนี้ย คือมันเป็นสีมันเงาเหมือนไข่มุกเลยทุกคน มีด้านมืดกับด้านสว่างอะไรประมาณนี้ปะเนี่ย มีน้องเทวดาอยู่ตรงนี้ด้วยหนึ่งตัว เป็นเทวดาแมวนะทุกคน คือมันเป็นมุมมองของเทวดากับ Devil นึกออกไหมเหมือนในตัวเรามีแบบด้านดีกับด้านไม่ดีอะไรอย่างนี้เนาะ ชอบน้องแมวคนเนี้ยแล้วน้องแมวคนนี้มันน่ารักมากเลย นี่น้องเทวดาแมวก่อหาง Dimoo อยู่นะ ตัวต่อไปตัวที่ห้า คนนี้น่าจะมีพ็อป แกะ ซึ่ง เฮ้ย น่ารักจัง ให้เป็นน้อง Deer Monster นะคะ นี่ น่ารักมาก นี่คือภายใต้หน้ากากของน้องกวางมอนสเตอร์นะคะ จริงๆน้องมีพ็อปเป็นหัวกวางด้วย เดี๋ยวเราเอาออกมาใส่กันดีกว่า นี่คือพ็อปเป็นหน้ากวางนะทุกคน เราใส่เลย เป็นหน้ากากกวางนะทุกคนน่ารักมาก มีแบบตะเกียงวางตั้งข้างๆกันอย่างนี้นะ นี่ ตัวที่6นะ มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะทุกคน อุ๊ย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  พ็อปเกือบหลุดออกมาด้วย อุ๊ย ตัวนี้ตัวใหญ่มาก สีแบบพาสเทลเวอร์ ตัวนี้ชื่อว่าซูเฟบ็อกนะคะ นี่ เหมือน ผีจะเอ๋ขึ้นมาจากกล่องนะทุกคน ตอนแรกอยู่ในกล่องแล้วพอน้องคนนี้มาก็จะแบบ กระโดดออกมาเว้ น่ากลัวไหม น่ากลัวหรือเปล่า มีพ็อปนะทุกคน นี่คือพ็อปของน้องปีศาจสามตัว แล้วก็มีกล่องที่เขียนว่าตัวดี อันนี้น่าจะอยู่ข้างหลังนะทุกคน อะไรอย่างเงี้ยฝากล่อง แล้วก็ น้องอีกสองตัวเป็นแบบสวมมือแบบของเด็กอะที่เขาเล่นละครมืออะแล้วก็น้องคนนี้ลอยอยู่ นี่น่ารักมาก ตัวที่6ของเรา ตัวใหญ่สุดๆ ตัวที่7นะ น้องคนนี้เหมือนจะตัวใหญ่ แต่ไม่ใหญ่ขนาดนั้น อุ๊ย อ๋อ ตกใจ นึกว่าเราจะได้ตัวสำคัญของเรานะทุกคน คือน้อง Fox Spirit นะคะ นี่ ก็คือตำนานจิ้งจอกเก้าหางนะทุกคน น่ารักมาก ถ้ามันเป็นขนกำมะหยี่เหมือนที่เคยเปิดนะ มันน่าจะน่ารักเนาะ อยากให้มันเป็นแบบขนนิ่มๆจริงๆจัง น่าดุมากทุกคน อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ ไม่งั้นฉันจะแง่มเธอ ใส่พอปให้น้องจิ้งจอกเก้าหางกันนะทุกคน พอปน้องมี2ชิ้นนะคะ ก็คือเป็นลูกสมุนสุนัขจิ้งจอกเก้าหาง1ตัว แล้วก็เป็นสร้อยคอสีแดงนะคะ น้องน่าจะผูกเป็นโบข้างหลังนี้ใช่ไหม เป็นกระดิ่ง ที่ตุก เนี่ย เอ๊ะมันต้อง เดี๋ยวนะ ทำไมผูกกระดิ่งที่ตูดวะงง น้องต้องเป็นสร้อยคอดิ เอาไหมเอาไหม เป็นแบบนี้ ชึบ แล้วก็ผูกเป็นโบ ชึบ ได้แหละ น้องผูกโบแล้ว แล้วก็ลูกสมุนของน้อง ตัวที่8นะ น้องคนนี้ก็ดูตัวใหญ่ น้องคือตัวยูนิคอร์นนะคะ นี่น่ารักมาก ทำไมปราสาทถึงมียูนิคอร์นนะทุกคน ปราสาทเจ้าหญิงเหรอ แต่มันเป็นแบบเจ้าหญิงลึกลับอะไรอย่างเงี้ยปะ texture มุกมุกนะทุกคน มันจะเป็นความเหลื่อมมุกอะ เหมือนเขาผสมเกล็ดแบบวิงวิงอะ ก็เป็นหางสีเขียวเหลือง สีแบบพาเทล เป็นน้องแมวอีกแล้วพร้อมน้อง น้องแมวยูนิคอร์น มันได้ให้ด้วยเด้อ น้องแมวยูนิคอร์นน่ารักอะ ตัวเล็กจิ๋ว ตัวที่9แล้วนะคะทุกคน ว้าว คือตัวเยตินะคะ นี่ เป็นเหมือนแบบน้ำแข็งอะ ตัวเยติมันน่าจะอยู่ในแถบที่เป็นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อะไรประมาณนี้ แล้วน้องก็ทำให้แบบเนี้ย เหมือนจะหลอกเลย แล้วก็มีน้องคือหมาป่าหรือเปล่าเนี่ย อยู่ข้างหลังเล่นสกีผมของ น้องเยติ Dimoo นะทุกคน มี ต้นไม้อยู่บนหัวด้วย ต่อไปตัวที่10ได้ตัวน้อง Dimoo ที่มาผจญภัยแล้วทุกคน น้องคือชื่อว่า Shadow Sider นะคะ นี่ น้องคนนี้ เป็นตัวตั้งต้นในการที่จะไป ค้นพบไปผจญภัย เพื่อเจอ character ต่างๆเหล่านี้นะทุกคน นี่ ใส่พ็อปให้น้องกันเพราะว่าน้องมีเงาติดตัวน้องก็มีถือตะเกียงนะ พ็อปอันใหญ่มาก มี3ชิ้นนะ ก็คือมีฐาน 1อัน มีตะเกียง 1อัน แล้วก็มีน้องเงาตามติด 1ตัว น้องเงาของเรา น้องตัวต้นเรื่อง นี่แล้วก็มีเงาตามติดอยู่ข้างหลัง วิญญาณยังตามติด 2ตัวสุดท้ายนะทุกคน เอาตัวนี้ก่อนละกัน เอาน้องคนนี้เก็บไว้ ตัวนี้ตัวเล็กจิ๋วอีกแล้ว ได้เป็นตัว Scarecrow นะคะ ก็คือน้องหุ่นไล่กานั่นเองทุกคน หน้าเหมือนพินอคคิโอเลยดูดิ หน้าเป็นเหมือนไม้ๆตรงเนี้ย แล้วก็ดูตา ตาจะแปลกแหวกแนวกว่าเพื่อนเลยนะทุกคน มีน้องหนูอยู่บนหัวด้วย ใส่ prop ให้น้องก่อน พ็อปมี 3 ชิ้นนะ จะมีฐานนะคะ ฐานมีน้องแมวอยู่ด้วย แล้วก็จะมีที่รดน้ำต้นไม้ แล้วก็มีพลั่ว ใส่พอไปก็จะเป็นแบบนี้ดู มีแมวเกาะอยู่ที่ฐานขาด้วย น่ารักจัง Dimoo นี่เอาใจใส่ทาสแมวหรือเปล่านะ เพราะว่ามีแมวอยู่ใน character นะทุกคน น่ารักมากเลย และแล้วก็มาถึงตัว Secret ที่เรารอคอย ใช่ Secret หรือเปล่า ขอให้เป็น Secret นะ น้องดูตัวใหญ่นะ ทุกคน ทุกคน นึกว่าจะได้ Secret น้องเป็นตัว ghost นะคะทุกคน คือผีนั่นเอง ที่มาของคำว่าผีหลอกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไอ้น้องเขียวๆคนนี้ใช่ไหม มันสะท้อนแสงเราก็คิดว่ามันคือ Secret เพราะว่าดูในเว็บไซต์อ่ะ คือตัว Secret มันจะมีสีเขียวๆไว้ทุกคน แต่แล้วเราพบกับคำว่าผีหลอกที่แท้จริงค่ะ มีน้องแมวด้วยนี่น่ารักมาก น้องแมวสีส้มทำไมถึงหลอกกันได้ลงคอ น่ารักแบบนี้ทำไมถึงหลอกกันนะ เรียบร้อยทั้งหมด 12 ตัวนะคะ ไปดูความน่ารักทั้งหมด 12 ตัวแบบใกล้ๆกันเลยค่ะ ไป และนี่ก็คือทั้งหมด 12 ตัวของน้อง Dimoo ซีรีส์ No One Gonna Sleep Tonight นะคะ คลิปนี้ที่เราหวังไว้ว่าเราจะได้ Secret แล้วก็ ไม่ได้นะทุกคน แถมโดนผีหลอกเข้าจริงๆด้วยก็คือน้องโกดนะคะ ที่มาหลอกเราว่าเป็น Secret ก็ถ้าใครได้มีซีรีส์นี้จับจองกันไปแล้ว หรือใครที่ยังไม่มีก็มาร่วมเปิดกล่อง Dimoo กับเราได้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ คลิปหน้าจะไปเปิด box set ของซีรีส์ไหน ฝากทุกคนติดตามชมช่อง KunTa ของเราด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้มีเท่านี้ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย